ก่อนจะไปรับชมคลิปรบกวนกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ สำหรับ อี พี นี้ผมจะมาพูดถึงอาการป่วยของผมนะครับ ซึ่งหลังจากที่เมื่อเช้านะครับผมได้ทำการตรวจ เอ ที เค นะครับ แล้วผลก็ออกมา ซึ่งได้ผล สองขีดนะครับ คือผมติดโควิด สิบเก้า นะครับ ผมก็หลังจากที่ทราบผลผมก็ไปที่โรงพยาบาลนะครับ เพื่อ เพื่อทำการแจ้งรักษานะครับ หลังจากที่ไปโรงพยาบาลมา ผมก็ได้ยา ได้ยาพารา แล้วก็ยารักษาตามอาการนะครับ ก็จะมี มี เอ่อ ยาลดน้ำมูก ยาแก้แพ้ ยาแก้ไอนะครับ ก็รักษาตามอาการนะครับ สำหรับอาการในวันแรกที่ผมเจอก็ ก็จะมีอาการของไข้ต่ำๆนะครับ แล้วก็จะมีอาการของคันในคอ มีอาการไอนิดหน่อยนะครับ แล้วก็มีอาการเหมือน เหมือน เหมือนมีน้ำมูกเป็น จะเป็นหวัดนะครับ อาการโดยรวมทั่วไปในวันแรกก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ จะอัปเดตอาการในทุกๆวัน มีอาการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างในแต่ละวันนะครับ
ครับ สำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่สอง อัปเดตอาการนะครับ อาการโดยทั่วไปของวันนี้ก็ยังทรงตัวเหมือนเมื่อวานนะครับ ซึ่งมีอาการไข้ต่ำๆ มีน้ำมูก แล้วก็มีอาการไออยู่เล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ลดน้อยลงจากเมื่อวานพอสมควร ส่วนอื่นๆก็ยังทรงตัวเหมือนเดิมอยู่นะครับ และนี่ก็เป็นอาการโดยทั่วไปของวันที่สองวันนี้นะครับ
ครับ อัปเดตอาการวันที่สามนะครับ สำหรับอาการวันนี้ก็มีอาการเป็นหวัดมีน้ำมูกนะครับ ส่วนเรื่องอาการไอก็แทบจะไม่มีให้เห็นแล้วนะครับ อาการที่ยังคงที่อยู่ก็จะเป็นอาการ อาการไข้ ไข้ต่ำๆนะครับ แล้วก็จะมีอาการของเป็นหวัดมีน้ำมูกนะครับ เสียงก็จะประมาณอย่างที่ได้ยินนี่นะครับ ครับ สำหรับอัปเดตในวันนี้วันที่สามนะครับ ของการตรวจพบการติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ อาการทั่วไปก็ประมาณนี้นะครับ ครับวันนี้ก็เป็นวันที่สี่นะครับ อัปเดตอาการ สำหรับวันนี้อาการโดยทั่วไปดีขึ้น ดีขึ้นแทบแทบในจะทุกๆด้านนะครับ อาการที่เหลือก็จะมี เหมือนจะเหมือนจะมีน้ำมูกนิดนิดหน่อยนะครับน้อยมากนะครับ ส่วนอาการอื่นๆไม่มีเลยนะครับ ไอ้พวกเจ็บคอพวกไอ ไม่มีเลยนะครับเหลือแต่อาการ อาการ เหมือนจะ น้ำมูกนิดนิดนิดหน่อยหน่อยนะครับนิดเดียวนะครับ พอรู้สึกได้ โดยรวมทั่วไปของวันนี้ก็ อาการดีขึ้นตามลำดับนะครับ สำหรับอาการวันที่สี่วันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ครับวันนี้ก็เป็นวันที่ห้านะครับ อัปเดตอาการสำหรับวันนี้ไม่มีอาการอะไรเลยนะครับไข้ไม่มี น้ำมูกไม่มีไอไม่มีนะครับ ส่วน ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ สวนข้างบ้านนะครับ ใกล้ๆซึ่งบริเวณนี้ไม่ไม่มีคนนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาเย็นๆแล้วนะครับ ไม่มีคนอยู่ช่วงแถวบริเวณนี้เลยผมก็ ก็จะลองมา จ็อกเบาๆจากทางข้างหลังนี้นะครับไปกลับ ซึ่งเป็นระยะทางประมาณน่าจะไม่เกินห้าสิบเมตรนะครับผมก็จะจ็อกไปกลับไปกลับแบบนี้นะครับ เพื่อ ทดสอบดูว่า จะมี ความเหนื่อยอะไรยังไงบ้างนะครับ ครับอัปเดตอาการวันที่หกนะครับสำหรับวันที่หก อาการโดยทั่วไปก็ปกตินะครับไม่ได้มีอาการป่วยอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ผมก็ได้ออกไปวิ่ง มานิดหน่อยนะครับเป็นระยะทางหกกิโลเมตรนะครับ ซึ่งจะเรียกว่า เป็นการเทมโปเล็กๆก็ได้นะครับผมวิ่ง วิ่งอยู่ที่ เพซเฉลี่ย ห้าจุดหนึ่งห้า นะครับ ในระยะ หก กิโลเมตรนะครับ ซึ่งในความจริงตอนแรกผมตั้งใจจะวิ่ง เทมโป แปดเค นะครับ โดยคุมที่เพซ ห้าจุดศูนย์ นะครับ แต่ ไปวิ่งจริงแล้วทำไม่ได้นะครับ เหนื่อยมาก ไม่แน่ใจว่าจะเป็นเพราะ ผมไม่ได้วิ่งติดต่อกัน หลายวัน หรือเป็นเพราะอาการข้างเคียงของโควิดที่ทำให้เหนื่อยง่าย อันนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวต้องรอดูอีกสักพักนะครับ สำหรับอาการในวันที่หกนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ
ครับ สำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่เจ็ดนะครับ อัปเดตอาการโดยทั่วไป ก็เป็นปกติแล้วนะครับ ไม่มีอาการอะไรเพิ่มเติม จากวันก่อนๆ ผมคาดว่าหลังจากนี้อาการก็คงจะ เป็นปกติแล้วนะครับ หลังจากนี้ก็คงจะ ไม่อัปเดตอาการวันต่อๆไปแล้วนะครับ เพราะว่า หลังจาก เมื่อวานแล้วก็วันนี้อาการเหมือนเหมือนกันเลยครับ ไม่มีอาการอะไรเลย กล่าวคือน่าจะหายเป็นปกติแล้วนะครับ ก็จะสรุปได้ว่า ใน วันที่สิบสอง คือวันที่ ผมตรวจ เอ ที เค ขึ้นเป็นสองขีดนะครับ ในวันแรกก็จะมีอาการ มีอาการไข้นะครับ มีอาการไข้ เจ็บคอเล็กๆ แล้วก็ไอนะครับ ส่วนวันที่สอง วันที่สองนี่จะเป็นวันที่ อาการเริ่มหนักขึ้นนะครับ คือจะมีอาการเจ็บคอ มีไข้ ไอ แล้วก็มีน้ำมูกนะครับ ส่วนวันที่สาม อาการที่หนักที่สุดคือ อาการหวัดนะครับ ซึ่งมีน้ำมูกอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ไข้ต่ำๆนะครับ ส่วนเข้าวันที่สี่ก็อาการก็จะเริ่มเบาบางลง เหลือ เหลือไอ เล็กๆนะครับ แล้วก็จะเป็นหวัด ไข้ก็จะไม่ค่อยมีแล้วนะครับ เข้า เข้าวันที่ห้า เข้าวันที่ห้าจะมีอาการหวัดนิดหน่อยนะครับ ส่วนอาการ อื่นๆ อย่างเช่นไอเจ็บคอ ไข้ไม่มีแล้วนะครับ วันที่ห้า ส่วนวันที่หกก็จะเป็นเมื่อวานนะครับ ไม่มีอาการอะไรเลย แล้ววันนี้ก็เป็นวันที่เจ็ดนะครับ ก็ไม่มีอาการอะไรเหมือนกันนะครับ คาดว่า อาการทั่วไปน่าจะหายแล้วนะครับ จากนี้ก็คง ต้องกักตัวครบสิบวันนะครับ แล้วก็จะเข้าสู่การใช้ชีวิตในขั้นตอนปกติทั่วไปนะครับ สรุปได้ ประมาณนี้นะครับ สำหรับ อาการโควิด สิบเก้า นะครับ ก็คง ก็คงต้องขอจบ อี พี นี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ